มองทางโน้นไม่มี มองทางนี้ไม่เจอ มองทางไหนกันเจอ ไหนกันที่เรียกว่ารัก อยากจะพบเธอจริงๆว่ากันมาว่ารักกันนานนานรักนั้นคือการจูงมือเดินเคียงกันไป
ไม่รู้ไม่ได้ดู
Love is me Love is you.
มีเรื่องพูดด้วย อีกไม่กี่เดือนน่ะเราก็จะเข้ามหาลัยแล้วนะ
นะฮะ
เออเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องอยู่คนละมหาลัยอ่ะ เราอาจจะไม่มีเวลาเจอกัน เรื่องความรักกับเรื่องเรียนอ่ะมันไปด้วยกันไม่ได้หรอกนะ เขาว่างั้นไหม
ทำไมอ่ะทำไมคิดอย่างนั้นอ่ะ
เขาก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ แต่เขาว่าทางที่ดีอ่ะ เราน่าจะกลับมาเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม
ไม่เห็นต้องเป็นอย่างนั้นเลย รักกับเรียนก็ไปกันได้ ดูอย่างคู่อาร์ม
น่ารักอ่ะ
เธอและฉัน จับมือเคียงกันนับจากนี้ ผ่านความเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมี เมื่อมีเธอคนที่แสนดีอยู่ตรงนี้ No มากกว่านั้น ยิ่งมีกันและกันมาแค่ไหน มีเพียงคำว่ารักที่สองเรานั้นเข้าใจ รักเพียงเธอรักตลอดไป Oh, no แค่เธอกับฉัน
โอ้ยเหี้ยมันโดนกระชากวิญญาณอ่ะ เฮ้ยอาร์ม อ้าวไงแชมป์เฮ้ยแชมป์ไปแล้ว อ้าวแชมป์
เฮ้ย มาติวกัน ไหนๆก็จะสอบแล้วจะเข้ามหาลัยแล้ว
เอาด้วย
อ่ะนะไหนๆจะสอบแล้วก็เราจะพูดเรื่องวิทยาศาสตร์พวกไมโทซิสหรือไมโอซิสกัน ก็คือไมโทซิสเนี่ยจะเป็นการแบ่งเซลล์ของร่างกาย แล้วก็เริ่มจากหนึ่งเซลล์แบ่งครั้งเดียวเป็นสองเท่า เซลล์ที่เกิดขึ้นอ่ะจะไม่สามารถ แบ่งแบบไมโทซิสได้อีก การแบ่งแบบไมโทซิสอ่ะจะเริ่มเกิดขึ้นตั้งแต่ในระยะแรก โดยส่วนใหญ่อ่ะการแบ่งแบบไมโอซิสอ่ะเมื่ออวัยวะสืบพันธุ์เจริญเต็มที่แล้วอ่ะหรือเกิดในไซโกตของสาหร่ายแล้วก็ราบางชนิด ซึ่งจะเกิดแบบไมโอซิส ส่วนจำนวนโครโมโซมอ่ะจะลดลง
ว่าเดี๋ยวไปตามหาลูกแก้วกันต่อเดี๋ยวนี้ ลูกแก้วที่ไปหาที่เซ็นทรัลลาดไง
ลดลงครึ่งหนึ่ง
นี่พันสี่มันเป็นได้ไงเนี่ย
อะไรวะ
ลูกแก้ว
โดย ในไมโทซิสเนี่ยก็จะมี
เออกูดูมาอันใหญ่อย่างเงี้ยโหยังพันกว่าบาท
การ
โคตรแพง
การ
โอ้แต่นั่งรถไก่หลังแม่งฟ้าแต่ฟิวได้จริงๆช่วงนี้นั่ง
เอ้า มานั่งนี่เร็ว จะติวให้จะสอบแล้วมาเร็ว นั่ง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 เลยนั่งนั่ง นี่ วิทยาศาสตร์เลยออกสอบไมโทซิสไมโอซิสเห็นไหมนี่ไมโทซิสอะคือร่างกายไมโอซิสคือสืบพันธุ์อ่านอ่านอ่านเลยอ่าน นี่ไง
มีอะไร
ก็เนี่ยมันออกสอบ
ธรรมดา แหมเรียนมาตั้งแต่ตอนไหนแล้วเนี่ย
เนี่ยนี่ดูดิเห็นไหมเนี่ยของ เอส เอส ดูดิ
เฮ้ยแกฉันคล่องว่ะ แกสองคนเลิกกันแล้วเหรอ
เปล่านี่
อ้าว
ทำไมถึงคิดว่าเราเลิกกันล่ะ
อ้าวก็เห็นไม่คุยกันอ่ะเห็นแบบเงียบๆอะไรเงี้ย
ดูไม่อย่างเงี้ย จริงๆแล้วอะเราสองคนอะก็แค่จะเข้ามหาลัยก็เลยตั้งใจอ่านหนังสือ เพราะเราสองคนอะคิดกันไว้เนาะว่าเราจะต้องมีอนาคตที่ดี
ใช่
เห็นไหมว่าเราเรียนไปอะเราก็รักกันไปด้วยก็ได้ มันไม่ใช่ปัญหาเลย นี่มันแค่ใกล้สอบเฉยๆน่ะอย่าคิดมากดิเรายังรักกันเหมือนเดิมนะอามเนาะ
อ๋อ
เป็นไงล่ะบอกแล้วเรื่องรักกับเรื่องเรียนอะไปกันได้อยู่แล้ว
อืมก็จริงเนาะ งั้นเราก็ไม่ต้องเลิกกันแล้วดิ แต่ว่า เรื่องสำคัญก็คือเรื่องเรียน เราต้องสนใจอนาคตก่อนนะ โอเคปะ
โอเค
ก็มันดีเลย นี่กินข้าวเร็วกินข้าว
กินข้าวกัน
มองทางโน้นไม่มี มองทางนี้ไม่เจอ มองทางไหนถึงเจอ ในกันที่เรียกว่ารัก อยากจะพบเธอจริงๆ
โอ้ความรักโปรดมองฉันบางเวลาเราพบกันเมื่อวันช้ำใจ เธอเข้ามาโอบกอดฉันไว้แผ่วเบาโอ้ความรักที่อ่อนหวานโรยความงามพาหัวใจฉันลอยล่องไป ดูสิดูเธออยู่ไหนเจ้าความรักฉันอยากพบเธอ โอ้ความรักโปรดมองฉัน บางเวลาเราพบกันเมื่อวันช้ำใจ เธอเข้ามาโอบกอดฉันไว้แผ่วเบาโอ้ความรักที่อ่อนหวานโรยความงามพาหัวใจฉันลอยล่องไป ดูสิดูเธออยู่ไหนเจ้าความรักฉันอยากเจอเธอ เธอทำได้ทุกทุกอย่างโอ้ความรักฉันรักเธอ